อ้าว ตอนนี้นะครับ
บ่น้อง
ท่านกำนันตำบลเซิมกำลัง
นั่งเอา
หัดดำนาให้สอทอนะครับนี่
นี่นะครับ เราจะลงเลย
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพนพิสัย นี่ครับ
บอกครับ
ดำนาครั้งแรกในชีวิตครับ
แต่ว่าบ่ต้องอันนี้บอกครับ
โดยมีพระอาจารย์เป็นถึงระดับกำนันนะครับตำบลเซิมกับ
ผมยานมันล้ม อ๋ออะไรคือเสียบเข้าไปเลย
ทีมงานแม่ๆนะครับอสมนี่ครับ
เอาส่ง
ท่านสอทอดำนา
ให้ก่อน แต่ว่า
ไอ้ซ้ายเพิ่นกับผู้ใหญ่บ้านเลยนี่ ผู้ใหญ่บ้านจอมทองผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำหมดเลยนี่
ครับแต่ว่าท่านเข้าอะไร
ผู้ใหญ่บ้านไหนคลองล่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่จอมทองน้องชายผู้ใหญ่บ้านจอมทอง
ไอใน คุณพิสัยนะครับ นี่เอามา
นี่ครับมีทั้ง
ตื่นเต้น
เจ้าที่รพสตเซิมเจ้าที่จากสภ.
อยู่แต่ว่าขั้นต้นไหนตายเนี่ยก็สันนิษฐานแล้วว่าเป็นของผมด้วย
ตายตายจังสันละ
เซิม
ไม่ตายไม่ตาย
ได้อยู่เนาะ
แม่อสมผู้นำชุมชนนะครับ
ได้ได้ได้
ผมว่ามันจิ้มลงก่อนเอานิ้วจิ้มลงก่อนเนี่ยเพราะว่า
นำโดย ท่านกำนันตำบลเซิมผู้หญิงแล้วก็คุณครูจากโรงเรียนเซิม
นิ้วจิ้มลงก่อนแล้วก็มันก็อยู่นะครับเนาะมัน
นะครับประถมนะครับวันนี้ นี่ครับเอาดำดำดำห้ามให้กล้าลอย
อ๋อแต่ว่า
นี่แหละจื้อไว้พร้อม
กลัวมากเลยกลัวกล้าจะลอย
ดำต้นไหนจื้อไว้มาเกี่ยวน้ำ
โอ้จะได้กิน
นี่ครับ อ้าวดำเลยครับ
ลกหมากไง
เอามีโป้โป้กดลงไป นี่ครับนี่เอ้ยว่ามันกินเขาเป็นซื้อนะครับ
จำหน้ากับเป็น
เฮ็ดนากับเป
ค็รับ
น
ใครอยู่มันบ่แดดเนาะ
มื้อนี้ว่าแดด
อ้าว
เดี๋ยว
นี่ ว่า
เฝ้าขึ้นไปเด้อเดี๋ยวสิซักหูให้เพิ่นดู
ได้ ประมาณหนึ่งบ่ครับบ่หลาย
ท่านสทมาดำนานะครับประมาณก้าประมาณ 1 กำนะครับณวันนี้น่าจะหมดเหล้าประมาณ5
ครั้งแรก
กลม
ดีใจครับดีใจ
ดำนากำหนึ่งครับนี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ นี่ครับดำหลายคนก็เลี้ยวไว้ครับ
ลกป่าไปถ่ายแล้วจ้ะอาหารพร้อมมากเลย
พวนนะ น้าทุ่งบักไงน้ำก็เต็มฝนตกเสาใหม่ๆ
เออ อ๋อยังว่าอยู่ว่าเขาปักลงมันก็ได้เลยใช่ไหมโอเค
นี่ แต่มันก็จะมีวิธีการของมันอยู่ไงถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยบ่เลี้ยวง่ายนะ
อ๋อ
ลงอยู่แต่บ่เลี้ยวง่าย
เขาต้องเนี่ยเน็กลงอย่างนี้
อ๋อเอาไอ้จิ้มครับ
ลง ใช่
อ่ะ
เออ
ถ่ายรูปรวม กับท่านสทหน่อย
วันนี้เราอยู่ที่บ้านเซิมนะครับมาเมืองเพื่อนดำนากันนะเดี๋ยวจะมา เรียนรู้วิธีดำนานะครับนี่ ลุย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 
ผู้ใดบาท
อยู่ที่บ้านเซิมนะครับตรงนาบ้านเซิมนะครับพี่น้องอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ตามทีมงานมาดำนานะครับนี่เป็นมาซอยกันนะครับ เอาก็มาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องนี่ <laughs> นี่มันจะดำปิดทางขัง <laughs> สั่งขังสองบัวเมียนั้นไว้ <laughs> อยู่ที่บ้านเซิมนะครับพี่น้อง ที่อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับเพิ่นมาดำนาซอยกันตอนนี้ จะมีตำรวจ คุณครูพยาบาลนะครับ แล้วก็กำนันนะครับ หลายภาคส่วนมาซอยกันนะครับ พี่น้องนี่นะครับ ดำนาแล้วแล้วก็สีซุ้มเข้ากันนะครับ วิถีชีวิตที่บ้านเฮานะครับนี่ก็เร็วแป๊บๆเลยนะครับ แวบแวบแวบ <laughs> ทางนี้เนี่ยเร็วนะครับว่าหลายคนซอยกันนะครับปึ๊บปึ๊บมาครับ สุด สุดข้างหน้าแล้วนะครับ ช่วยเราก็ให้กำลังใจอยู่นะครับ ยังไม่เคยดำนาแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนสอนอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวสักครู่จะลงไปดำนะครับ <laughs> มาถึงแล้วก็ต้องลุยต้องลุยจ้ะ